สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เวียร์กลับถึงไทยแล้ว ด้านเพื่อนซี้ นัท อติรุจ พาตั้งวงปาร์ตี้กินกุ้งย่าง เวียร์กลับถึงไทยแล้ว ด้านเพื่อนซี้ นัท อติรุจ พาตั้งวงปาร์ตี้กินกุ้งย่าง ก่อนแฟนคลับเม้มสนั่น เสื้อดำแพ้กุ้ง หลังจากที่ต้องบินไปทำงานต่างประเทศหลายวัน ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้บินกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว เรียกว่างานนี้คงหายคิดถึงภรรยาสุดที่รัก วิกกี้ พีมนยา อย่างที่บ่นลงโซเชียลไปก่อนหน้านี้แน่นอน ล่าสุดเพื่อนซี้อย่างนักแสดงหนุ่มนัท อติรุจ ที่ต้อนรับการกลับมาของเพื่อน ด้วยการเลี้ยงอาหารเมนูเด็ดกับแคปชั่นที่ว่าต้อนรับกลับบ้านด้วยเมนูย่างกุ้ง ซึ่งแฟนคลับตัวยงของเวียร์ก็รีบเข้ามาบอกว่าเฮียเวียร์แพ้กุ้ง จากนั้นก็แห่กันเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่ บ้างก็บอกว่าเฮียกินกุ้งบ่ได้เด้ อ้ายนัทให้กินแต่เหล้ากินแต่แนวแพ้เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่เฮียนั่งไกลไม่ใช่อะไรนะ แพ้กุ้งกินไม่ได้ ชนะทุกดราม่าแต่แพ้กุ้งครับ มีคนอดกินเลย เสื้อดำแพ้กุ้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ